สวัสดีครับ สวัสดี อันมื้อนี้ผมอีพามาเบิงไก่ที่เพาะเอง มันไข่แล้วนะครับ ในคอกนี้ก็คือไก่ที่ผมบ่อเองทั้งหมดเลย ผสมเองครับ นี่ผมก็คัดบักผูไว้ตัวหนึ่ง เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์รุ่นต่อไป แล้วก็ซุมนี้ก็มีที่เริ่มไข่แล้วกับบ่ทันได้เริ่มไข่ก็มี อายุมันห่างกันสองอาทิตย์นี่ว่าครับ บางรุ่น นี่ครับเฮ็ดหม่องไว้ให้มันไข่ มันก็บ่ไข่ใส่ พูนมันไปไข่ใส่พูน ในหลืบพูน นี่ครับมาเบิ่งหน่วยไข่มันกันครับ ปั๊บ เอาละครับ อยู่หันสาม ข้างนั้นก็เห็นอยู่นี่กำลังมีไข่อีก หน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ สีแดงแน่ สีขาวแน่ ตัวน้อยตัวใหญ่มันก็ไข่คือกัน ข้างๆกันเป็นตัวผู้ บ่ได้จับไปตลาดเบิดอยู่ ไว้เอาไว้ไปให้พี่น้องเฮ็ดสู่กันกินเบิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งซื่อครับว่ามันก็ไข่ดีคือกันอยู่ ก็เริ่มได้มื้อละเจ็ดแปดหน่วยแล้ว สิบกว่าตัว <laughs> เอาละครับ พามาเบิ่งส่ำนี้แหละมื้อนี้ แค่นี้แหละครับ บาย